พี่หนุ่ย
อิ่มเอมมีความสุขมากมาก
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยนี่เพิ่งผ่านไปกี่เซตเอง
เพิ่งผ่านเซตแรกคุณพูดเลยอ่ะเซตต่อไปเชิญเลยครับ ไอซ์พานุวัฒน์และกระทิงคุณนรงค์
น้องไอ้พานุวัฒน์
มา
กระทิงไม่มาเดี๋ยวต้องมีตัวแทนนะ
ต่อไปนะคะ คุณฟุกนะคะพงศพัฒน์นะคะ แล้วก็จูเนียร์การบินดิตค่ะ
อ่า พี่แจ๊คเพนเพชรครับ และพี่จอห์นบราโว
เย้
พี่จอนพี่จอน
และคุณป๊อปทัชธรและคุณแคร์วงวชิราครับ
พัชทอง
เชิญครับ เออ เชิญเลยฮะ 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 นี่ โอเคไหมบูมพร้อมไหมพร้อมไหมคู่ไหนใครไม่มีคู่บ้างเนี่ย
พี่จอไม่มีคู่ครับไม่เป็นไร
พี่จอคู่จริงๆพี่จอคู่ใครกับพี่แจ๊ค
พี่แจ๊ค
ก็คือพี่จอยได้สีไหน
ไม่เป็นไรก็จับไปเลย
พี่แจ๊คก็ได้สีเลย
ดูเรื่องที่เหลือเอาลูกที่เหลือเอาโอเคเรียบร้อย
ใช่ ได้ได้โอเค
ทุกคนถ้าพร้อมแล้วล้วงเลยฮะล้วงเลยล้วง
ล้วงค่ะ
ล้วงเลยล้วงเลย
เลย เออ เอาแล้ว ยังไงฮะปุ๊กจูเนียร์ยังไงฮะ แย่งชิงอะไรกันอยู่ฮะ โอเคได้แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นคู่นี้แอบมองอ่ะ คู่นี้แอบมองอ่ะ
เออ ปุ๊กจูเนียร์คุณจะคุณจะไม่ได้ไปต่อนะฮะถ้าคุณแอบมอง เออมองเปล่าฮะ ไม่มองนะโอเค
โอเคนะพร้อมแล้วเอาคู่ไหนดี เอาคู่ไหนก่อน
เอาคู่ไหนก่อนคู่ไหนก่อน
เอาคู่รุ่นใหญ่ก่อนนะ
โอเคเอารุ่นใหญ่ก่อนรุ่นใหญ่ก่อนเอาพี่จอนพี่จอน
พ่อเวลาจับฉลากอ่ะพ่อไอ้ยเวลาจับเนี้ยมองผมอย่าอย่ามองลูกบอลมองผมเออโอเคครับอ่า
โอเค พี่จอนครับ นับหนึ่งสองสาม
สองสาม เย้งั้นแปลว่า พี่แจ๊คก็อยู่สีฟ้า
อ่าพี่แจ๊คไปอยู่ที่นู้นพี่แจ๊ค
อ่ะ คู่ต่อไปจูเนียร์กับบุ๊กแล้วกัน
ปุ๊กจูเนียร์ครับ
โอเคนะ
อ่า
หนึ่งสองสาม
สองสามอ่าปุ๊กอยู่สีฟ้านะครับใช่ไหมฮะโอเค
จูเนียร์
คู่ต่อไป
คุณไอ
คุณมาคนเดียวคุณไอซ์
ซ์
ไอ้จับใคร
คุณไอซ์ได้สีสีอะไรแล้วอีกคนหนึ่งกะทิก็
ไอ้จับกับกระทิงเหรอ
กระทิงกระทิงอยู่อีกสีหนึ่งนะ
ไอ้จับให้ได้สีพี่
ไอซ์ ไอซ์อยากได้สีอะไรไอซ์อยากได้สีอะไร
ให้กระทิงอยู่สีนู้นอยากเก่ง
ไอ้ไอ้ เอาเอาเอาสีฟ้าไปพี่ไม่อยากให้กระทิงอยู่สีฟ้า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรับน้องผมไว้เอง
คุณไอซ์คุณไอซ์คุณอยากได้สีอะไรคะ
อยากได้สีพีชครับ อยากได้ทอง
อยากได้ทอง
เออ
อยากได้ทองพี่
อยากได้ทอง
อยากได้ทองจากพี่เหรอ โอเค
ทองมันเอาไว้ให้ผู้หญิงเท่านั้นเหรอเว้ย
โอเคไอ้นับหนึ่งสองสาม
โอเคหนึ่งสอง ได้ทองสมใจ
เออเขาได้ตามที่เขาต้องการ
กระทิงไปอยู่สีบอย
กระทิงอยู่กับผมครับผม
อ่ะ
พยศนะกระทิงอ่ะ บอกไว้ก่อน
โอเค
กะทิก็อยู่สีพี่บอย
เอ่อป๊อปแคร์ครับป๊อปแคร์ครับ
สีฟ้าไป
พร้อมแล้วนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่งสองสามอ่า
หนึ่งสองสาม เย้
เรียบร้อยส่งไปเปลี่ยนเสื้อเลยครับ
น้องป๊อ ป
เชิญครับ
น้องป๊อปเปลี่ยนเสื้อได้เลย น้องป๊อ
คุณเอาอีกแล้วนะ คุณเอาอีกแล้วนะ
น้องโฟกเปลี่ยนเสื้อได้เลย น้องโฟกอยู่สีพี
พอแล้วเล้าหรือยัง
บูม คุณรันรายชื่อต่อฮะ อย่าบัวบ้าผู้ชายอยู่
บูมมีความสุขมากเลยนะวันเนี้ย
ต่อไปต่อไป มีความสุขทุกปี อย่าว่าแต่วันนี้
เอาละครับสำหรับ
อ่าอ่านชื่ออ่านชื่อหนู
สำหรับกลุ่มต่อไป
ต่อไปเจมากับพลนวัตค่ะ
พี่กิติสิงหาปัตย์ครับ และก็คุณเอิญนิธิพัฒน์ครับ
ต่อไปนะคะ คุณคิงนภัสแล้วก็คุณแชมป์ธนาทิพย์ค่ะ
พี่ติครับ
คุณภูมิสุวรรณวัฒน์นะครับ และคุณแฟรงกี้วีรพัฒน์ครับเชิญครับ
โอเค พี่กิงพี่กิงกับใครฮะ
พี่กิติกา
พี่กิงกับพี่แชมป์ครับพี่
พี่กิติกับพี่แชมป์
พี่กิติกับพี่เอิญครับผม พี่กิติกับพี่เอิญครับผม
ใช่ครับ โอเค
โอเค
โอเค เริ่มเริ่มจากพี่คิงบ้าง
ได้พี่คิงนะฮะ
พี่คิง
พี่คิงกับ
น้องแชมป์
แชมป์ฮะ โอเค
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้วล้วงกันทุกคนได้เลยฮะล้วงได้เลยล้วงได้เลยล้วงได้เลย
ลงไว้ก่อนนะฮะลงไว้ก่อน
ล้วงไว้ฮะล้วงไว้ล้วงไว้
โอเคแล้วนะ ได้แล้วนะ
เริ่มจากพี่คิงนะ
พี่คิงนะ
หนึ่งสองสาม
เชิญครับคุณคิงครับ เอ้
อ่า
ย เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะ
โอเค
พี่
พี่แชมป์จะอยู่สีพีช
แชมป์ชนาทิพย์อยู่สีพีชครับผม อ่าพี่กิติได้สีพีชครับผม
ครับเพราะฉะนั้นพี่เอิญอยู่สีฟ้านะครับ
พี่เอิร์ธ ฟ้า
โอเค
โอเค เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านเปลี่ยนชุดได้เลย
ครับเชิญครับ
โอเคครับเขายังไม่เอาขึ้น
ขอเราอย่าพูดฮะใจเย็นๆฮะ
งั้นมางั้นมาคู่นี้ก่อนงั้นมาคู่นี้เมื่อกี้คู่นี้มาแล้ว
อ่าอ่าคู่นี้เขาอ่า
อ่าน้องภูมิน้องแฟรงกี้
เจมมาครับ คุณอยากอยู่สีอะไรครับ
สีไหนก็ได้ครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกพี่ว่าผมไม่เคยชนะเลยนะครับ พี่อยากได้ผมไหมครับ
ออกตัวออกตัวซะแล้ว
เจมส์ถ้าไม่เคยชนะหยิบสีพีชเดี๋ยวชนะอีกปีหนึ่ง
เอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เคยชนะเหมือนกัน
เออ เอาใครก่อน เอาเจมาก่อนนะ
อ่ะเจมาก่อน
อ่ะเจมาก่อน ถ้าเจมาพร้อมแล้วนับหนึ่งสอง
สอง สาม
เอ้ย
สาม เอ้ย
เพราะนั้นใครสีฟ้าฮะพลนวัตสีฟ้า
โอ้โหอันนั้นนักวิ่งนั้นนักวิ่งเลย
โอเค นี่นักบอลนี่นักบอลเลยนะ
ใช่
โอเคครับมาเหลือภูมิและแฟรงกี้แล้ว
มาหนึ่งสองสาม
โอเค
โอเค ส่งทั้งหมดไปเปลี่ยนเสื้อได้เลยครับ เชิญครับ
เชิญครับผม ขอบคุณครับ
แต่พี่กิติเขาแฟนลิเวอร์พูลอ่ะ
พี่กิติแฟนลิเวอร์พูลเหรอฮะ
ผมเล่นบอลช่องสามมาสิบกว่าปี ผมไม่เคยอยู่สีเดียวกับเกรซเลยนะ มีปีเนี้ยที่อยู่ที่สีเดียวกัน แต่จริงๆลิเวอร์พูลกับแมนยูไม่ควรอยู่ด้วยกัน
เออ
อ่
ถูกต้องครับ
อ่ะ
า
ถูกต้อง
มาคู่ต่อไปดีกว่านะคะเซตต่อไปของเรานะคะ
ครับ
น้องนายนภัสค่ะ แล้วก็อเล็กซ์เรนเบลค่ะ
เย้
และ
ผมจะบอกว่าคู่นี้นะ
อเล็กซ์ก็มาอเล็กซ์ไม่
นายกับอเล็กเนี่ย ใครได้ไปนี่คือกองกำลังดีมาก
อีกหนึ่งคู่นะฮะวุฒิสุรินทร์กับเฟิร์สพาวดา
เอ้ ย
และต่อไปนะคะ น้องเบิร์ดกิติทัศน์นะคะ แล้วก็คุณตั้มวรชนค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะครับคือกิตนายและคุณเก่งชัชวานครับ เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
คุณกิตกับนายไม่มา
อ่า คุณกิตคุณกิตเขาทำอะไรคะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
คุณกิตเลี้ยงลูก
ล้างรถอยู่
นี่ปาเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก สอนรถสอนสอนลูกให้ล้างรถอยู่ตอนนี้
ตรงตรงนี้ใครครับ
ถามถามนายหน่อยฮะคุณคุณบอยสัมภาษณ์นายหน่อยฮะ
คุณนายครับ ปีที่แล้วคุณอยู่กับใครครับ
อยู่กับพี่
เป็นยังไงผลการแข่งขัน
ไอ้พูดเหรอ ทำไมต้องพูด
ปีนี้คุณอยากอยู่กับใครครับ
จริงๆก็อยากอยู่กับพี่เหมือนกัน แต่มีแต่ไหมมีแต่ไหม แต่พี่ก็น่าสนใจ เออ ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้แต่ก็รักพี่บอยเหมือนเดิม
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวก่อน คุณบอยกับคุณเกส
ฮะ
ดิฉันน่ะมีเรื่องรบกวน
คือ
คุณเบิร์ตกิติทัศน์กับคุณตั้มวรชนไม่มา คุณไปเป็นตัวแทนหน่อย
เออมาหน่อยฮะ
อ๋อ
มาหน่อยฮะคุณ
ได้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 
ฉันดิฉันก็ เอ้า หายไปไหน
เออ หายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง
คุณเบิร์ตกับคุณตั้มโอเคโอเค
ไม่เป็นไร
ใครใครใครเป็นคุณตั้มใครเป็นคุณเบิร์ต
ผมเป็นคุณตั้มก็ได้
แล้วผมเป็นใครนะ
โอเค
คุณเบิร์ต
เบิร์ด
โอเค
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 ถ้าพร้อมแล้วทั้งหมดล้วงครับล้วง
ล้วงเลย
ทั้งหมด
เลยล้วง
คะ
ล้วง
เลยล้วงเลยล้วงเลยฮะล้วงเลยพร้อมกันครับ
ผมเป็นใครนะ
ล้วงไว้ก่อนฮะ
คุณตั้ม
โอเค
เอาขึ้นทีละคนนะครับเอาตั้มเบิร์ดก่อนนะครับ
เอาคู่ผมก่อนนะ โอเคหนึ่งสองสามของผมนะผมนะไป
โอเค เอานายด้วย
ไปคุณ
นายด้วยฟ้าฮะ
คุณตั้มอยู่สีผม
คุณเกสเป็นคุณเบิร์ต
ฮะคุณเกฟเป็นคุณตั้ม
คุณเกสเป็นคุณตั้ม
อันนี้เป็นคุณเบิร์ต
ใช่
คุณเบิร์ตเป็นคุณบอย
โอเค
คุณนายอยู่สีฟ้าครับผมอ่า
คุณนายอยู่สีฟ้า
อ่าเล็กก็อยู่สีสีพีช
คุณ
ทีมผมนี่ไง เป็นทีมฟุตบอลแห่งความรักครับผม
คุณเบิร์ตอยู่สีพีชพี่วุฒิอยู่สีฟ้า แล้วก็คุณกิตก็
อยู่สีฟ้า
คุณกิตเป็นสีฟ้า แล้วก็พี่เก่งอยู่สีพีช
อ่าเก่งตัว
โอเค แยกย้ายกันไปเปลี่ยนชุดได้เลยครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
คุณคุณเก่งคุณไม่ได้อยู่กับผมเหรอเนี่ย
คุณเก่งนี่เขาเก่งสมชื่อนะ